ก็สวัสดีครับนะสวัสดี ครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาอัปเดต นะการทำ ตู้แอร์รถไถครับนะ หลังจากที่ขึ้นโครงมาก็ น่าจะสองสัปดาห์สามสัปดาห์แล้วนะครับ นะเพราะมีงานประจำก็เลยไม่ได้ทำ นะครับว่างๆก็ได้ทำ นะครับโครงผมนะครับ ยึดนะ ผมจะใช้น็อตนะครับเบอร์สิบสี่นะครับ ในการยึด ยึดกับบังโคลนนะครับทั้งหมดอยู่หกตัวนะครับ แล้วก็จะยึดเพิ่มอีกนะครับ ยึดตรงฐานนะครับอีกหนึ่งสองครับนะครับรวมทั้งหมดก็สิบตัวนะครับ ข้างละห้าตัวนะครับ แล้วก็จะมายึดตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ยึดใส่ตรงที่จับเดี๋ยวเชื่อมเดี๋ยวเจาะ นะครับหนึ่งตัวนะครับ ครั้งละหนึ่งนะครับ ข้างบนอีกนะครับนี่ข้างบนเนาะ ของผมไม่ถอดโครงนิรภัยนะครับ ตรงนี้ก็เจาะเชื่อมแล้วก็เจาะใส่นะครับ ประมาณสิบกว่าตัวนะครับน็อตทั้งหมด ความสูงนะครับของโครงนะครับนะประมาณอยู่ที่ รวมรถเนาะน่าจะเมตรแปดสิบนะครับ บานพับที่ใช้ครับเป็น บานพับหนึ่งนิ้วนะครับ นะเพิ่งทำเสร็จวันนี้เลยนะครับ นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับเนาะ รอยเชื่อมไม่สวยครับทำเท่าที่พอใช้ เอาแค่ใช้ได้ก็พอนะครับ ไม่ทำไปแข่งกับใครนะครับ ไม่รับจ้างนะตอนนี้นะครับเฉพาะตอนนี้ เนาะอนาคตอาจไม่แน่นะครับ ก็ ตัดนะผ่าแล้วก็พับผ่าพับครับตามขอบนะครับ นะด้านหน้าก็จะใส่เป็นกระจกนะครับตรงนี้ ด้านหน้าเนี่ยใส่กระจกใส่ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตรงขอบเราก็ใส่เป็น เหล็กแผ่นนิ้วหนึ่งนะครับ ทำเป็นลูกยางขอบ กระจกนะครับ นะตรงนี้ก็จะ เอาเหล็กมาเชื่อมนะครับปิด มาจะอัดด้วยซิลิโคนเลย นะครับ ส่วนพวกนี้นะครับตรงปิดด้านล่าง นะก็จะว่าจะใส่ อะไร นะครับพวก ผ้านะครับ วัสดุตกแต่งเอานะครับ ไม่ทำไม่หล่ออะไรขึ้นมาเลย จะใส่ปิดปิดปิดด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็หมดเหล็กประมาณ หกเจ็ด เจ็ดเส้นแล้วครับ นะเหลือหลังคาเหล็กแผ่นอีก นะครับ นี่ก็ไม่แน่ว่าเจ้าหลังคาเดิมมาปิดอีก สักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มัน ไม่ให้มันร้อนเกินไปนะ แต่ต้องดูก่อนว่า จะใส่ไอ้ ตัวไอ้นี่ไหมนะครับ แผ่นกันความร้อนไหมนะครับ ทรงอาจจะไม่สวยครับนะเพราะว่า ทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะไม่ได้ถอดหลังคานิรภัยนะ นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ใช้เอาความปลอดภัยเป็นหลักไว้ก่อนนะครับ สวยไม่สวยอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ปลอดภัยใช้งานได้ นะครับ เพราะเราก็ไม่ได้จบช่างมานะครับ เชื่อมตามความรู้นะครับดูใน YouTube เอา เชื่อมไปเชื่อมมาทะลุก็มีนะครับ เราเชื่อมไม่สวย ตัวเชื่อมก็รัก หลักพันต้นๆนะครับ โอเคเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถึงตอนใส่ประตูนะครับ